ฮัลโหล สวัสดีครับ เพื่อนๆชาวเพจ THAI.emu ทุกคน วันนี้ผม Admin สองมา cast เกมแบบกากๆกับเกม Magician Drop เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้ประสาทสัมผัสค่อนข้างเร็วทั้งตา มือ แล้วก็เอ่ออะไรเดียสมอง เพราะเราต้องตัดสินใจค่อนข้างเร็วนะครับ หลักของการเล่นเกมนี้เนี่ย อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะให้ดู มันจะมีรูปแบบเวทมนต์ด้วยนะ โอเค อันนี้ก็เลือกตัวละครครับ Guardian อ่า ของเราต้อง ผู้หญิงสิอ่าฮะ อุ้ย อ่า เนี่ยครับ เห็นไหม นี่ เราต้องยิงให้เป็นสามเม็ดในแนวตั้ง มันถึงจะเป็นการกินนะครับ มันเหมือนกับเกมยิงลูกแก้วเกมอื่นๆแหละ อุ้ย รู้สึกว่าจะทำพลาด เนี่ยครับ นะฮะ ไม่ต้องคิดอะไรมาก เราสามารถเก็บเข้าตัวกี่ลูกก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องเป็นสีเดียวกันเท่านั้น อุ้ยอุ้ยอุ้ยพวกนี้มันจะมีผลของมันนะครับ เพราะฉะนั้นเลือกใช้ให้ถูก วางแผนการโยนให้ดีๆ ถ้าโยนได้ดี มันจะทำคอมโบได้แรงมากๆ และศัตรูจะแพ้เร็วมาก ยิ่งเราทำคอมโบได้เยอะเท่าไหร่ ยิ่งทำให้โอกาส เอ่อ ที่ลูกแก้วฝั่งเราอ่ะ จะไปเพิ่มให้อีกฝั่งหนึ่ง แบบปริมาณเยอะๆ นั่นน่ะ มีเยอะขึ้นอีกนะครับ อุ้ย เกมนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ ทำพลาดละ การตัดสินใจพลาด แม้แต่ครั้งเดียวมันอาจจะมีผลถึงแพ้เลยนะครับเนี่ย เกมเนี้ย จะชนะเขาได้ไหมเนาะ อันนี้แค่ศัตรูตัวแรกเองนะ รู้สึกว่าผมจะทำพลาดอีกแล้ว เกมนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากครับ โอ้ย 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 แพ้ ก็เกมมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ ก็ ลองเอาไปเล่นกันดู เอาไปแข่งกับเพื่อนดูสนุกนะ โอเค คลิปนี้ไม่มีอะไรมาก ก็ขอฝากแค่นี้แล้วกัน เดี๋ยวผม อ่า ตัวนี้ทำค่าเวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมหาตัวอื่นที่สนุกกว่านี้มาแคสกันอีกทีหนึ่ง ก็ตัวนี้ขอฝากแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ